สวัสดีแฟนคลับทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mochi Mochi ซี
เขามองผมแบบนี้นะครับ
เอช ค่ะ
ถ้าทุกคนเป็นผมจะรู้สึกยังไงกับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบพระคุณ
อย่ายั่วพี่ดิ
อืม
มากๆค่ะ
อิหยังก็สิแต่งหน้าจั่งซี้ก็สิว่าจั่งซี้แม่นบ่
ไม่หนูไม่เคยไปดูพี่เลยแต่หนูจำจำวันที่พี่เรียกหนูไปนั่งไปหาได้อยู่
ติ เจ้าแนมเบิ่งตาข้อยติ
เอ้า
ก็สีแนมข่อยย้อนยัง
เออ
สิบุลลีในใจ
เป็นตาสั่ง หรือว่าเป็นตาฮัก
ไปจะหลังน้ำมาสิ บูลลี่เหรอ บอกกี่ครั้งแล้ว
เอ้ารถเราใกล้ฮอดไปนี่
นั่นแหละหนู บอกอยู่ว่าน่าจะไปถึง
มื้อนี้เราเร็วกว่ารถเดะซุเที่ยก็ได้มาท่า
อยากได้วันนี้เราเร็วกว่ารถ
หนูหนูก็บอกอยู่ว่า
พี่นิวเลารู้จักข้อยแต่ข้อยไปอยู่ปีแรกของแก่นนครเลยเดะ คันคันเพลงนั้น
อุ้ยพี่นิวแกก็เก่าเนาะ
โอ้ ทำทำไมทำอะไรอยู่นี่ไปแล้วนะเนี่ย
ป๊าดปากแหม คือดากเป็ดแท้
เจ้าปอคอยไปฉีดปาก
มันเข้ามา ปากต้องอวบอิ่มแหม
เดี๋ยว
คือคือ อั่น
อะไรอยู่นะ
เอายิ้มมันคือขึ้นทางเทิงจั่งซั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ โอ้ยข้าเจ้าปากสิคนมาเบาดำเนื้อ
เอา
ไม่
เอ้ยเบรกแม่หยุดหยุดแม่หยุดแม่ เอออึ๊บ
เออนั่น
อึ๊บอืม
สายฝอ
จงมาเดี๋ยวตัวนี้ มาแล้วพอจง
ตรงเวลาไหม
เอามาแล้ว
ไม่ไม่ได้ไม่ถึงมันขาดไปหนึ่งนาทีมันช้าไปหนึ่งนาที
เออ
อืม
อีจวง อีจวงกินข้าวค่ะ
หันไป
อีจวงกินข้าวค่ะ อีตองอาบน้ำค่ะเลยมาช้าเลย
เออเห็นไหมล่ะ
เปล่าจริงๆตัวเองมาช้าเองเลย แม่เอาเลขบัญชีมาแล้วหนูจะโอนเงินให้
ค่า ค่า ค่าแต่งหน้าเท่าไหร่ครับ
หมื่นห้าค่ะ
ค่าไฟ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นตอนเนี้ย
คุณคุณแม่แม่คุณแม่แม่เอ่อแฟนคลับ
งื้อคือเอเลี่ยนแท้
เอา
โอนเงินให้หนูหน่อยค่ะหนูจะโอนเงินให้พี่นิวค่ะ แม่แม่ค่ะโอนเงินให้หนูหน่อยค่ะหนูจะโอนเงินให้พี่นิว
เบิ่งแหน่
อุ้
ค่าไฟ
อุ้ย
พี่นิวชอบพี่นิวชอบด่าหนูค่ะบอ
ยอันนี้อันนี้
เออ ช่วยหนูด้วย
มันทำไมไม่เข้าทั้งสองอันอ่ะ มันทำไมไม่เป็นทั้งสองอัน
อีจวงโอนเงินมาหน่อยจะโอนให้แม่ค่าไฟ
หนาไหม
ถ่ายรูปไหม ถ่ายไหม
การ์ตูน
ไม่ มันทำไมไม่เป็นให้พี่ด้วย
นี่สองสาม
มันได้เทียละหนาบ่
ใช่
แม่หนูเสร็จแล้วแม่ยังไม่ไปเลย
หนึ่งสองสาม
อุ้ยน่ารัก คุณอ่ะ
กล้องอยู่ไหน
โอ้ย
กล้อง เออนี่แหละหลุดไหม หา หมอนแรบบิท
ป่ะ
ปากไวมาก
ใส่ชุด
เออจวงไปเอาชุดมา ชมพูพริ้ง
เขาใส่สีไหน
เสื้อดำมันอยู่ในรถเก๋งใช่ไหม
แม่
สีชมพู
เอาสู้สีหยัง
สีชมพูสีชมพู
เอาไปเอาของในรถรถกิ่งลงก่อน
เอา
เขามาเอาไปหรอบอ
แต่ขอสีน้ำแร่นะ
ไม่ใช่ละเดตต่อ
กาเซีย
เออ ก็ได้สิเห็นห้องอัปเดตสินค้า